หลังจากจัดไปได้ 5-6 เดือนฟันก็เริ่มขยับฟันเริ่มเข้าที่สวยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแต้มค่ะ อายุ 30 ค่ะ รู้จักช่องทางจาก Facebook ค่ะ เลื่อนเฟซมาเจอค่ะ มาจัดฟันค่ะ มีปัญหาเรื่องฟันไม่สวยค่ะ เจอใน Facebook ก็เลยลองมาสอบถามดูค่ะ กับคุณหมอถาวรัตน์ค่ะ หมอแนะนำดีมากเลยค่ะ หมอแนะนำหมอแบบเป็นกันเอง friendly แบบทำให้เรารู้สึกว่าเราจัดกับหมอนี้แล้วเราแบบไม่กลัวหมออะค่ะ ติดเครื่องมือวันช่วงแรกๆอาจจะมีปวดฟันกินข้าวลำบาก แต่ 3-4 วันไปก็ดีขึ้นกินได้ปกติ หลังจากจัดไปได้ 5-6 เดือนฟันก็เริ่มขยับฟันเริ่มเข้าที่สวยค่ะ โปรโมชั่นของที่นี่ราคา 1,500 บาท เป็นราคาที่เราจ่ายไหว เราจ่ายได้แบบสบายๆอะค่ะ ก็เลยเลือกมาจัดที่นี่ค่ะ เข้ามาก็พนักงานก็ต้อนรับดีบริการดี พอเข้าไปในห้องทำฟันรู้สึกว่าหมอเขาก็พูดดี มือเบาทำแล้วแบบไม่กลัวหมอไม่เจ็บ แล้วก็รู้สึกว่ามาทำที่นี่มันดีอะค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจมาทำการรักษาที่นี่ดูนะคะ เพราะว่าที่สถานที่ก็กว้าง มีที่จอดรถ มีที่หมอพนักงานบริการดี คุณหมอก็เป็นกันเอง หมอนิสัยดี ส่วนตัวก็มีแนะนำเพื่อนมาจัดฟันที่นี่เยอะอยู่นะคะ แบบว่าใครถามว่าจัดฟันที่ไหนก็บอกว่ามาที่ Dental Image รามอินทราเลยค่ะ ราคาก็ แตะต้องได้ ราคาไม่แพงเกินไป อยากให้ทุกคนเปิดใจลองมาที่นี่ดูนะคะ